ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันมีชีวิตที่แสนวิเศษ ฉันใช้ความรักเยียวยาทุกอย่าง ฉันฝึกการรักตัวเอง โดยให้สิ่งต่างๆกับตัวเองก่อน ฉันดูแลเอาใจใส่ตัวฉันเองก่อน ฉันขอบคุณความรัก ฉันขอบคุณความรักตัวเอง ฉันจินตนาการและสร้างภาพว่า ฉันส่งพลังงานความรักไปให้ตัวเองในทุกช่วงเวลาของอดีต ฉันส่งพลังงานความรักไปให้ทุกคน เพื่อน สถานที่ต่างๆ ผู้คนที่ฉันได้พบเจอ ทั้งคนไทยและต่างชาติ ทุกประเทศและทุกศาสนา ฉันส่งพลังงานความรักไปให้ทุกคนที่ฉันมีประสบการณ์ด้วยทั้งหมด ฉันขอส่งความรักและคำขอบคุณให้พวกเขาทั้งหลายเป็นรูปแบบพลังงานและความคิด ความรู้สึกไปให้ทุกคนและทุกอย่าง ฉันขอบคุณความรักของแม่ที่รักฉัน ฉันขอบคุณความรักของพ่อที่รักฉัน ฉันขอบคุณความรักตัวเองที่ช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันจินตนาการว่าฉันยืนอยู่บนที่สูง ฉันลอยอยู่ในอากาศและส่งความรักไปยังผู้คนบนโลก ฉันรู้ว่าในบรรดาผู้บำบัดรักษาทั้งปวง ความรักเป็นผู้บำบัดรักษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฉันคือผู้มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเจริญทางโลก ฉันเจริญทางธรรมอย่างก้าวกระโดดและสมดุล